กระหึ่มแม็คโทย้ายปีแรกผงาดคว้า MVP เซเรียอา กัลโช่เซเรียอา ประกาศรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งฤดูกาล 2024-25 หลังจบเกมตัดสินแชมป์เมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมา โดยไฮไลท์คือสกอตต์แม็คโทมิเนย์ฮีโร่ของนาโปลี ที่คว้ารางวัลใหญ่ MVP ไปครองได้สำเร็จในฤดูกาลแรกของเขาที่อิตาลี นาโปลีผงาดคว้าสคูเดตโต หลังเปิดบ้านชนะกาญยารี 2-0 ที่สนามสตาดิโอมาราโดนา ถึงแม้อินเตอร์มิลานจะบุกไปชนะโคโม 2-0 ในเวลาเดียวกัน แต่ก็ยังตามหลังนาโปลีอยู่ 1 คะแนน แม็คโทมิเนย์ซึ่งย้ายจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีส่วนสำคัญกับความสำเร็จของทีม โดยผลงาน 12 ประตู 6 แอสซิสต์ในลีก ได้รับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลทันที หลังจบเกมนัดสุดท้าย โดยมีการมอบรางวัลให้เจ้าตัวกลางสนาม ท่ามกลางบรรยากาศแห่งการเฉลิมฉลอง มิดฟิลด์ชาวสกอตติชเปิดใจว่า ผมพูดไม่ออกเลย เหลือเชื่อมาก ความเสียสละของเพื่อนร่วมทีมทุกคนในฤดูกาลนี้มันน่าทึ่ง แฟนบอลสมควรได้รับสิ่งนี้จริง ๆ พวกเขาหนุนหลังเรามาตั้งแต่วันแรก สำหรับผมแล้ว การได้มาสัมผัสช่วงเวลาแบบนี้ คือความฝันที่เป็นจริงเลย ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่พลาดข่าวฟุตบอลสุดมัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ